Sahapanich ใจดี ต้อนรับน้องๆ หนูๆ เปิดเทอมกับงาน Back to School สินค้าไอทีลดราคาพิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ที่ผู้ปกครองต้องร้องว้าว Samsung Galaxy Tab รุ่น เอ เจ็ด Lite สามสิบสอง พิเศษราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท ผ่อนนานสูงสุด สิบสอง เดือน iPad เก้า Wi-Fi สองร้อยห้าสิบหก จิก พิเศษราคาเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผ่อนนานสูงสุด สิบห้า เดือน iPad Air สี่ Wi-Fi Core หกสิบสี่ จิก สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผ่อนนานสูงสุด สิบห้า เดือน โน้ตบุ๊ก Acer รุ่น เอ สามหนึ่งห้า พิเศษราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง สองพันเก้าสิบ บาท ผ่อนนานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน โน้ตบุ๊กรุ่น เอ เจ็ดหนึ่งห้า พิเศษเหลือเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผ่อนนานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน โน้ตบุ๊ก ASUS รุ่น เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หก พิเศษเหลือเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผ่อนสูงสุดนาน ยี่สิบสี่ เดือน โน้ตบุ๊ก Dell รุ่น เอ็น สามห้าหนึ่งหนึ่ง พิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผ่อนนานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน ยังมีสินค้าอีกมากมายสำหรับน้องๆ หนูๆ กับงาน Back to School สามารถเข้าชมสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Sahapanich ดอท คอม หรือผ่านทางแฟนเพจ Facebook Sahapanich และ ไลน์ แอท Sahapanich วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามหรือสอบถามข้อมูลต่างๆ ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ บริการเป็นหนึ่ง คุณภาพเป็นเลิศต้องที่ Sahapanich เท่านั้นครับ